รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ Timeline Suthichai Yoon ค่ำคืนนี้นะคะ เราจะว่ากันด้วยเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับแวดวงสื่อสารมวลชนของยักษ์ใหญ่ของโลกอย่างสหรัฐอเมริกาค่ะ เพราะว่าเมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นการปิดฉากหน้าประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของบุคคลที่ได้ขึ้นชื่อว่าโลดแล่นอยู่ในวงการสื่อสารมวลชนมานานถึงครึ่งศตวรรษ หรือว่ามากกว่า 50 ปี เธอคนนี้มีชื่อว่า Barbara Walters นะคะวันนี้เราก็เลยจะมาค้นหาคำตอบกันว่าทำไมการที่ประกาศแขวนไมค์ของ Barbara Walters ถึงได้สะเทือนวงการสื่อมวลชนของสหรัฐอเมริกา แล้วก็ที่สำคัญไม่ได้แค่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะคะ แต่ว่าทั่วโลกเองก็จับตามองกันด้วยเหมือนกัน ชีวิตของเธอมีอะไรน่าสนใจ การดำรงตำแหน่งในทางด้านของสื่อสารมวลชนของเธอ การทำงานสื่อสารมวลชนของเธอ มีจุดไหนที่สื่อมวลชนยุคใหม่ควรจะต้องเอาเยี่ยงเอาอย่างบ้าง คุณ Suthichai คะ
ครับ
Barbara Walters เธอคนนี้อยู่ในวงการสื่อสารมวลชนของสหรัฐอเมริกามาประมาณสัก 53 ปีด้วยกัน ก่อนที่จะประกาศแขวนไมค์อย่างเป็นทางการ
อายุ 83 ขึ้น 84
ค่ะ ทำไมเธอคนนี้ถึงมีชื่อเสียงมากขนาดนี้ แล้วก็ทำไมเธอถึงอยู่ในวงการมาได้นานขนาดนี้คะ
เพราะว่าเธอตั้งคำถามที่ไม่มีใครกล้าตั้งคำถาม เพราะว่าเวลาเธอสัมภาษณ์ผู้นำ
ค่ะ
ของโลกเนี่ยเชื่อไหมว่าเธอได้สัมภาษณ์ประธานาธิบดีทุกคนตั้งแต่เธอทำงานมา 50 กว่าปี และสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งทุกคน
ค่ะ ทุกคน
นี่ยังไม่นับถึงคนระดับโลกผู้นำที่อยู่ต่างประเทศกัดดาฟีฟิเดลคาสโตร แม้กระทั่งผู้หญิงที่อื้อฉาวที่สุดในยุคของบิลคลินตันอย่างลูวินสกี้มอนิก้าลูวินสกี้เนี่ย
ค่ะ
แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าได้สัมภาษณ์อย่างเดียวนะประเด็นมันอยู่ที่ว่าเธอสามารถตั้งคำถามที่คนทุกคนตั้งเฝ้ารอว่าคนที่ถูกถามเนี่ยจะตอบอย่างไร
ค่ะ คำถามของเธอหลายๆ ครั้งเป็นคำถามที่จี้ใจดำคู่สัมภาษณ์มากๆ เป็นคำถามที่บางคนเนี่ยถึงกับสะอึกไปพักหนึ่งก่อนที่จะสามารถตอบคำถามออกมาได้ แล้วเธอก็ย้ำอยู่อย่างนั้นแหละ
แต่ว่าผู้นำระดับโลกเนี่ยพร้อมจะให้เธอซักให้เธอถามคำถามที่ไม่อยากจะตอบเพราะว่ามันดังเพราะว่าเธอเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
NBC ก่อนแล้วมาอยู่ที่ ABC
ค่ะ
แล้วทุกคนต้องดูรายการของเธอ จำได้เลยนะครับว่าคืนที่เธอสัมภาษณ์มอนิก้าเลวินสกี้เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งมีเรื่องอื้อฉาวกับประธานาธิบดีบิลคลินตันเนี่ย เรตติ้งพุ่งกระฉูดมีคนดูสูงสุดในประวัติศาสตร์ทีวีอเมริกา
โอ้โห
75 ล้านคน ถนนนี่ว่างไปหมดทั่วเลย
ค่ะ
และยิ่งกว่ามวยระดับโลกที่ผู้คนจะต้องเฝ้าดูหน้าจอนะ เพราะว่าทุกคนรู้เลยว่าวันนี้แหละโมนิก้าเอ๋ยเธอเนี่ยจะไม่สามารถปิดบังความลับอะไรได้อีกต่อไป
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากที่โมนิก้าลูวินสกี้มายอมให้สัมภาษณ์กับ Barbara Walters เพราะว่าก่อนหน้านี้เองลูวินสกี้เองก็ได้รับการติดต่อจากสื่อมวลชนเยอะแยะหลากหลายแขนง
ครับ
แล้วพวกเขาก็พร้อมที่จะจ่ายเงินพร้อมที่จะ
ครับ
pay แบบสวยๆ งามๆ ให้กับลูวินสกี้เลย แต่เธอปฏิเสธมาโดยตลอด
ใช่
เพราะอะไรเธอถึงยอมที่จะมาให้ Barbara Walters สัมภาษณ์เธอคะ
ก็เพราะว่าถ้าได้ออกรายการกับ Barbara Walters เนี่ยระดับของคุณมาตรฐานของคุณจะถูกยกขึ้นไปอยู่เหนือคนอื่นหมดทุกคนต้องการคุณ และต้องเตรียมพร้อมที่จะตอบคำถาม
แม้ว่าวอเตอร์สจะไม่ให้เงินสักแดงเดียวเลยนะ
ไม่ให้ไม่ต้องให้เพราะว่าจะไปทำเงินทีหลังไง
อ๋อค่ะ
แต่ว่าคำถามอะไรนะมั้ยที่เด็ดที่สุดในช่วงที่สัมภาษณ์โมนิก้าเลวินสกี้
คำถามว่า ค่ะ
เธอไม่มีความละอายต่อบาปเลยหรือ เกิดอะไรขึ้นกับความภูมิใจในความเป็นผู้หญิงของเธอ
ค่ะ
แล้วคำถามเด็ดที่ทุกคนเนี่ยต้องนิ่งอึ้งเลยว่าถ้าเป็นตัวคุณเองคุณจะตอบยังไง Barbara Walters มองไปที่ตา โมนิก้าและบอกว่านี่ถ้าคุณมีลูก คุณจะบอกลูกคุณว่าอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องที่คุณมีสัมพันธ์ ทางไม่ปกติกับประธานาธิบดีสหรัฐคุณจะบอกลูกคุณว่ายังไง ทุกคนนั่งรอว่าโมนิก้าจะตอบยังไงเนี่ย
ค่ะ
แล้วเธอตอบว่าไง
เธอตอบว่า sorry mom made the mistake
บอก ลูกขอโทษนะแม่ทำอะไรผิดบางอย่างที่แม่จะต้องเล่าให้ลูกฟัง
ทำผิดมาแล้ว อืม
โอ้โหนิ่งไปหมดเลยคนดูทีบอกมอนิก้าก็กล้านะที่จะตอบ
ค่ะ
What will you tell your children when you have them?
Mommy made a big mistake.
And that is the understatement of the year. For ABC News, I'm Barbara Walters.
ฉะนั้นถ้าย้อนไปดูเนี่ย ผู้นำระดับโลกที่ Barbara Walters สัมภาษณ์เนี่ย
ค่ะ
อันไหนที่คุณพัฒ ติดตามย้อนกลับไปดูแล้วเนี่ย
หนึ่งใน
ประทับใจที่สุดแต่ผมรู้นะลึกๆเนี่ยคุณพัฒอยากจะเป็นอย่าง Barbara Walters
เธอเป็น
ถึงแม้ว่ายังสงสัยว่าจะทำงานถึงอายุ 84 หรือไม่ก็ตามเนี่ยนะ
คงยากมากเลยนะคะที่จะอายุ 84 แล้วก็กระฉับกระเฉงทำงานหน้าจอได้เหมือน Barbara Walters แต่ต้องยอมรับว่าเธอคนนี้เนี่ยเป็นบุคคลที่เป็นหนึ่งในไอดอลในการเป็นสื่อสารมวลชนที่ดีเป็นนักสัมภาษณ์ที่ดีเพราะว่าคำถามแต่ละคำของเธอเนี่ยเฉียบแหลมมันพุ่งตรงประเด็นไปแล้วก็กล้าที่จะสัมภาษณ์มากๆหนึ่งในบุคคลที่ดิฉันมองว่าน่าสนใจมากๆก็คือโมมากัดดาฟี
เออ
อดีตผู้นำของลิเบียเธอไปสัมภาษณ์อุ้ยนานหลายปีแล้วค่ะนานหลายปีแล้วแล้วทุกวันนี้เนี่ยฟุตการสัมภาษณ์แบบ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
full interview เนี่ยหาไม่ได้แล้วด้วย
ใช่
แต่ว่าการสัมภาษณ์กัดดาฟีที่น่าสนใจคือเธอไปรอโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากัดดาฟีจะให้เธอเข้าไปหรือเปล่า
ใช่
ไปรออยู่ข้างนอกพอไปถึงลิเบียเธอไปรออยู่ข้างหน้าซึ่งเป็นเต็นท์เป็นแคมป์ของกัดดาฟีไปนั่งรอทั้งคืนเลยค่ะแล้วก็สุดท้ายเขาก็อนุญาตให้เข้าไปสัมภาษณ์
ครับ และอย่าลืมนะเป็นช่วงที่กาดาฟีเฟื่องที่สุดนะ
ใช่ค่ะ
เป็นช่วงที่ไม่กลัวใครสหรัฐจะมาข่มขู่อะไรฉันไม่กลัวฉันจะสู้กับคุณตลอดและตอนหลังเนี่ยพอ
อืม
Barbara Walters กลับมาออกทีวีถูกพิธีกรอเมริกันถามว่าเอ๊ะคุณไม่กลัวเหรอ
อืม
เขาจะเก็บคุณเลยก็ได้นะ
ค่ะ
Barbara Walters บอกว่าไม่กลัวเพราะว่ายังไงยังไงเนี่ยกาดาฟีรู้ว่าต้องออกทีวี
อ๋อ
และเขาต้องดูแลฉันเป็นพิเศษเพราะว่าเขาต้องการจะให้คนอเมริกันเห็นว่าเขาเนี่ยดีต่อฉันไม่
Grassy area
ถึงแม้จะเป็นศัตรู
อืม
with a tent in which we did the interview, an orange and green and white
กับประธานาธิบดีแต่ กับฉัน ในฐานะเป็นตัวแทนคนอเมริกันเนี่ยเขา
ค่ะ
tent.
ต้องดีกับฉันนี่
อื
Gaddafi was
มอันนี้
แล้วถามประโยคว่ากันไงรู้ไหม
ก็ถามประโยคว่าอะไรคะ
เขาบอกคุณน่ะบ้าคุณบ้าจริงหรือเปล่า
ยิงไปตรงๆแบบนี้เลย
Crazy crazy they say you are crazy are you crazy or not กัดดาฟีอย่างเงี้ยเลยนะแล้วผมก็ชอบกัดดาฟีมากเฉยไม่สนใจคุณก็ถามได้ถามไป
ค่ะ ค่ะ
wearing a white suit, white mules, as I remember, and a green shirt.
บท ตอนที่ เธอสัมภาษณ์กัดดา ฟีเธอก็เล่าให้ ฟังนะคะว่าบุคลิก
It could give you a headache.
ลักษณะของกัดดาฟีจะไม่
And there it looked
มองมาที่หน้าของบาบาร่าโดยตรง
beyond me.
ไม่มอง
ไม่มองจะ look beyond ก็คือมองไปในสิ่งที่มันนอกเหนือจากบาบาร่า
ครับ
ไม่ตอบคำถามไม่จ้องตากันแต่ก็จะมองไปเรื่อยๆแล้วก็ตอบคำถาม
Did an interview with him.
ถาม อังกฤษแต่ว่าจะตอบเป็นภาษาอาหรับของเขาไปแต่เขาฟังรู้เรื่องทุกประโยคค่ะเพราะว่าก็จะมีประโยคที่บาบาร่าบอกให้กัดดาฟีเนี่ยพูดเป็นภาษาปากีส
แต่ฟังรู้เรื่อง ครับ
ให้ชาวอเมริกันให้ได้ฟังกันหน่อยเหมือนกันซึ่งกาดาฟีเองเขาก็พูดประโยคเป็นภาษาอังกฤษออกมาด้วยเหมือนกัน
นั่นแหละกับกัดดาฟีก็เป็นสัมภาษณ์ประวัติศาสตร์ที่ทุกคนยัง ต้องจารึกอยู่
ค่ะ
Can I ask you something very directly, which may seem rude? In our country, we read that you are unstable. We read that you are mad. You know that those things have been printed. Why do you think this is? Other leaders are disliked, but they're not as controversial as you are.
مش مسألة مش
นอกนั้นก็อีกหลายคนที่เป็นประวัติศาสตร์ครับเช่น
มีอีกเยอะมากค่ะ มีอดีตผู้นำอียิปต์อดีตผู้นำอิสราเอลนะคะที่สองท่านนี้ก็มาเจอกัน
อันนั้นนะประวัติศาสตร์เลยเพราะว่าอันวาซาดัตตอนนั้นเป็นประธานาธิบดีของอียิปต์ที่เป็นผู้นำอาหรับคนแรกที่ยอมพูดกับผู้นำของอิสราเอลนี่แหละภาพนี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
เบนกัมเบคัมซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครเชื่อเลยว่าจะมีใครเอาสองคนนี้มานั่งด้วยกันได้เพราะจะทำสงครามจะฆ่ากันหมดแล้ว
ค่ะ อืม
เธอเนี่ย ขอให้ทั้งสองคนมาเจอกันเพราะตอนนั้นเนี่ยซัดดัม ตัวอันวาซาดัตเนี่ยบอกว่าเขาจะเป็นผู้นำอาหรับคนแรกที่จะจับมือกับฝ่ายอิสราเอลเพื่อสร้างสันติภาพ
ค่ะ
และ Barbara Walters ก็นั่งเป็นกรรมการอยู่ตรงกลาง สร้างประวัติศาสตร์ฉากนี้
ไม่น่าเชื่อว่าสื่อจากตะวันตก สื่อจากอเมริกันจะสามารถเข้าไปทำหน้าที่ในส่วนนี้ได้ และที่สำคัญหลาย ๆ ครั้งที่เธอได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์บรรดาผู้นำโลกเนี่ยเธอติดต่อด้วยตัวเองเลยนะคะ
ครับ
เธอไม่ได้ให้โปรดิวเซอร์หรือว่าให้ใครเป็นคนติดต่อ
โทรเองเลยเหรอ
เธอมีบางคนที่เธอแบบโทรไปเองคุยกันเองก็ปลอมตัวเป็นคนอื่นซะด้วยซ้ำในการที่จะติดต่อไป
ครับ ครับ
ค่ะ
และอีกรายหนึ่งที่ได้สัมภาษณ์แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ ซึ่งผมชอบเป็นพิเศษเหมือนกันก็คือฟิเดลคาสโตรซึ่งตอนนั้นยังหนุ่มอยู่นะ
อ่า ค่ะ
และฟิเดลคาสโตรเนี่ยที่ ยอมให้สัมภาษณ์ก็เป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะว่าอเมริกันตัดสัมพันธ์กับคิวบา
คิวบา
คนอเมริกันไปคิวบานี่ผิดกฎหมายเลยนะ
อืม
ไปไม่ได้แม้กระทั่งคุณมีซิการ์ของคิวบาอยู่ในครอบครองในสหรัฐยังผิดกฎหมายเลย แต่เธอก็บอกว่านี่แหละยิ่งจะต้องไปสัมภาษณ์เพราะว่าถ้าห้ามคนอเมริกันไปก็ต้องมีอย่างเธอนี่แหละที่จะต้องแหกกฎ
เธอทำได้ไงคะตอนนั้น โอ้โห
เพื่อให้คนอเมริกันเห็นว่าฟิเดลคาสโตรก็เป็นมนุษย์ธรรมดาเขาก็มีความคิดความเห็นเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับอเมริกาแต่เราต้องรู้ว่าเขาคิดยังไงใช่ไหม เราจะเป็นศัตรูกับคนที่เราไม่ฟังเขาเลยไม่สนใจเขาคิดอย่างไรเลยแล้วเราจะไปแก้ปัญหากับคิวบาได้อย่างไร ฉะนั้นเธอก็ติดต่อไปแล้วผมเชื่อฟิเดลคาสโตรก็เหมือนกับดาฟี่คือเป็นเผด็จการที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงและเชื่อว่าถ้าฉันได้ออกทีวีอเมริกันเนี่ยฉันตบหน้าผู้นำสหรัฐ
ค่ะ
เพราะว่าฉันเข้าไปในห้องนอนเข้าไปในห้องรับแขกของคนอเมริกันทั่วประเทศได้โดยผ่าน Barbara Walters
อื
คุณไม่ให้คนอเมริกันมาสหรัฐไม่เป็นไรฉันจะบุกเข้าไปถึงทุกบ้านที่มีทีวีในสหรัฐอเมริกา
ม
ฉะนั้น Barbara Walters จังหวะก็ดีและผมเชื่อว่าความที่เธอเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็อยู่ในช่อง ABC ซึ่งคนดูทั่วสหรัฐเนี่ย ฟิเดลคาสโตรรู้เลยว่านี่เป็นจังหวะสุดยอดที่เขาจะสามารถให้คนอเมริกันได้รู้ว่าเขาเป็นใครและเขามีปัญหากับผู้นำสหรัฐไม่ได้มีปัญหากับคนอเมริกันอย่างไร
อืมกลายเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่ต้องจดจำไว้เลยนะคะสำหรับ
และ
Barbara Walters นอกเหนือจากนี้อย่างที่คุณ Suthichai เกริ่นไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการก็คือว่า ผู้นำสหรัฐอเมริกาทุกๆคนจะต้องมาออกรายการของเธอเพราะอะไรคะทำไมต้องเป็นรายการของ
ใช่
Walters ด้วยคะ
หนึ่งความที่เธอเป็นคนดังเป็นพิธีกรดังที่สุดและเธอเป็นผู้หญิงแล้วเธอก็รายการเธอเนี่ย prime time เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วเธอก็สามารถที่จะทำให้คนอยู่หน้าจอทีวีเพื่อจะดูเพราะต้องการรู้ว่า Barbara Walters จะตั้งคำถามอะไรที่ผู้นำ ตอบไม่ได้ไม่อยากตอบแต่ต้องตอบเพราะ Barbara Walters จะไม่อ้อมค้อมจะไม่พยายามที่จะชื่นชมก่อนแล้วค่อยเอาคำถามยากๆเข้ามาก็จะเริ่มประโยคแรกๆด้วยคำถามที่ยากที่สุดก่อนเด็ดที่สุดก่อนฉะนั้นถ้าคุณต้องการจับสื่อไปถึงคน
อืม เด็ดที่สุดเลย
ทั่วประเทศเนี่ย
ค่ะ
คุณต้องมาออกรายการนี้ และถ้าคุณผ่านการทดสอบของ
อืม
Barbara Walters คุณสอบผ่าน ฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเธอจึงกลายเป็นบุคคลที่ใครต่อใครก็อยากจะมาออกทีวีกับเธอ และนี่ก็คือโอบามาใช่ไหมนั่นนี่มีรายการเบาๆเธอก็มีนะ
ค่ะ
The View
The View ค่ะ
เธอก็จะร่วมเป็นพิธีกรร่วมใช่ไหมนี่รายการที่เธอเป็นคนริเริ่ม
ค่ะ
หลังจากที่เธอประกาศความจริงเธอประกาศว่าเธอจะวางไมค์เนี่ย1 ปีล่วงหน้าใช่ไหม
ก็ในรายการ The View นี่แหละค่ะเป็นที่แรกเลย
เธอพูดว่ายังไงเธอพูดว่ายังไงคืออยู่ดีๆเธอก็ประกาศว่าไม่เอาละอีกปีหนึ่งฉันจะเลิกทำทีวีละ
เธอเข้ามาในรายการปุ๊บพิธีกรร่วมของเธอนะคะก็ถามบอกว่าดูเหมือนว่าวันนี้ Barbara Walters จะมีเรื่องสำคัญที่จะมาแจ้งให้พวกเราทราบจากนั้นเธอก็พูดอารมณ์ประมาณว่าเนี่ยค่ะดิฉันมีเรื่องสำคัญที่จะแจ้งให้ทราบเหมือนกันแล้วเธอก็โยนเข้าสกู๊ป
อ่าฮะ ครับ
ซึ่งเป็นสกู๊ปอัตชีวประวัติของเธอตั้งแต่เข้าทำงานที่แรกคือที่
อืม
NBC แล้วจากนั้นไม่กี่ปีก็ย้ายมาที่
ครับ
ABC แล้วเธอก็เล่าประวัติมาเรื่อยๆว่าเธอทำอะไรบ้างเธอสัมภาษณ์คนไหนบ้างเธอสัมภาษณ์ผู้นำโลกสัมภาษณ์ผู้นำอเมริกันคนไหนบ้างแล้วสุดท้ายเธอก็ปิดสกู๊ปว่า มันถึงเวลาแล้วที่
อืม
future plan ของฉันจะต้องหยุดอยู่แค่นี้ฉันมีแบบอย่างอื่นที่จะต้องทำต่อก็จะลำลาวงการในรายการ The View เลยค่ะประกาศชัดเจนเลย
แล้วเธอเล่าไหมว่าชีวิตของการเป็นพิธีกรหญิงในช่วงเริ่มต้นไม่ง่ายเลย
ไม่ง่ายเลยจริงๆค่ะเธอ
เดี๋ยวลองเล่านิดนึงความรู้สึกของคุณพัฒน์ซึ่งเป็นพิธีกรหญิงด้วยเนี่ยถ้าเจอแบบที่ Barbara Walters เจอตอนที่เธอเป็นสาวครั้งแรกที่ก้าวมาสู่วงการเนี่ยเธอเจอพิธีกรชายที่เหยียบย่ำดูถูกเหยียดหยามเธอเป็นยังไง
มากมายจริงๆ คือต้องบอกก่อนต้องเกริ่นก่อนถามว่า Barbara Walters เนี่ยทำไมถึงขึ้นมาเป็นพิธีกรหญิงได้เธอคนนี้นะคะได้รับความไว้วางใจจากสถานีข่าวแล้วก็ได้กลายเป็นพิธีกรรายการข่าวในช่วง prime time ตอนค่ำคนแรกในประวัติศาสตร์ของอเมริกันเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยส่วนใหญ่อย่างที่เราทราบกันดีว่าผู้ชายเนี่ยจะเป็นใหญ่เป็นโตมากกว่า <laughs> ผู้ชายจะได้ครองรายการทั้งหมดแต่ปรากฏว่าพอเธอขึ้นมาแน่นอนคนที่จ่ายเงินเขา เงินหนาจ่ายให้เธอค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นพิธีกรร่วมซึ่งเป็นผู้ชายอิจฉามากค่ะอิจฉาริษยา
ไม่แต่ก่อนที่เธอจะได้มานั่งประกบกับพิธีกรชายอ่ะเธอเข้าไปทำรายการเบาๆก่อนใช่ไหมรายการพยากรณ์อากาศรายการสังคมไปคำข่าวเล็กๆมีใครวันเกิดใคร
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีงานเปิดตัวอะไรที่ไหนท่านนั้นเองเธอเรียกตัวเองว่าบทบาทตอนนั้นเป็น
ค่ะ
tea pourer คือ
อืม
ชงน้ำชาท่านเองคือเป็น
เป็นคนเล็กๆเป็นมนุษย์ตัวเล็กๆหน้าจอ
เล็กๆ เขียน สคริปต์
ค่ะ
อยู่ข้างหลังจอไม่ได้ออกแต่ว่าจังหวะจะโคนบังเอิญเธอก็คงจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเธอสามารถจะออกหน้าจอได้เธอก็มาประกบกับพิธีกรชายแล้วยังไงเกิดอะไรขึ้น
อืม ค่ะ โดนกลั่นแกล้งเยอะมากโดนกลั่นแกล้งนี่ไม่ได้กลั่นแกล้งธรรมดานะคะกลั่นแกล้งในระหว่างออกอากาศด้วย
โอ้
ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอโดนกลั่นแกล้งเยอะทั้งหลายๆรายการที่เธอประกบกับ co-host หรือว่าพิธีกรร่วมหลายๆคนเธอโดนกลั่นแกล้งแต่ว่าเธอบอกว่าเธอไม่ย่อท้อค่ะแล้วเธอก็สู้ต่อมาเรื่อยๆกัดฟันสู้ต่อมาเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยทำให้พิธีกรร่วมของเธอเนี่ยยอมรับ ในความต่อสู้ในการต่อสู้ในความมั่นคงของเธอในความพยายามของเธอทุกๆอย่าง
คนแรกพิธีกรชายคนแรกที่เธอประกบด้วยชื่อแฟรงค์แม็กกี
ค่ะ
แฟรงค์แม็กกีนี่ก็เป็นผู้ชายอกสามศอกที่มีความรู้สึกว่ามาเอาผู้หญิงมายุ่งบนจอผมทำไม
อา
แต่ว่าโปรดิวเซอร์ใหญ่ก็บอกไม่ได้ต้องทดลองดูออกมาต่าง ก็บอกโอเคผมยอมอย่างไม่เต็มใจนะแต่ต้องมีเงื่อนไขบอกเงื่อนไขอะไรสี่คำถามแรกอะเวลาสัมภาษณ์ใครอะต้องเป็นของผม ห้ามพิธีกรหญิงถามก่อนผมสี่คำถามผมต้องถามก่อน ก็ยอมนะเพราะว่าแฟรงค์แม็กกีตอนนั้นดัง
ยอมค่ะ ค่ะ
นะเธอก็ยอมเธอบอกไม่เป็นไรขอมีโอกาสแล้วกันเพราะว่าผมคิดว่าเธอก็คิดว่า ไม่เป็นไรถ้าฉันมีความสามารถฉันตั้งคำถามท้ายๆขอให้คำถามดีก็ได้ไม่เป็นไร
ก็ได้ อา
ต่อมาก็เป็นอีกคนหนึ่งชื่อแฮร์รี่รีเซเนอร์คนนี้ดังนะ
ค่ะ
ดังมากในวงการเลยแล้ว Executive Producer ก็วางตัว Barbara Walters บอกอ้าวไปคู่กันกับ แฮร์รี่รีเซเนอร์โอ้โหแฮร์รี่โกรธมาก คือตัวเองเป็นพระเอกรายการภาคข่าวช่วงค่ำเนี่ยเป็นของคนเดียวพอทำไมจะต้องเอา
อืมสุภาพสตรีใครก็ไม่รู้
เด็กผู้หญิงคนนี้มานั่งประกบเนี่ยกึ๋นก็ไม่มีงานการก็ไม่เคยทำต่างๆนานาฉะนั้นจะไม่ยอมแล้วก็อยู่นอกจอก็จะบ่นให้ฟังว่าอีเด็กคนนี้ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเอามานั่ง
ค่ะ อืม
หน้าตาก็ใช้ไม่ได้โง่ก็โง่ตั้งคำถามก็ไม่ได้เอายังไง
อืม
แต่เธอก็อดทนใช่ไหม
อดทนค่ะอดทนทุกอย่างแล้วเธอเคยเขียนหนังสือเป็นประวัติชีวิตของตัวเองเธอบรรยายชีวิตของตัวเองว่าเธอผ่านการออดิชั่นมาตลอดทั้งชีวิต
ออดิชั่นแปลว่าทดลองหน้ากล้อง
ออดิชั่น ทดลองหน้ากล้องมาตลอดชีวิตไม่ใช่ว่าพอเธอมาโลดแล่นอยู่ที่หน้ากล้องแล้วเธอไม่ต้องไปทำอย่างอื่นนะคะเธอจะเข้ารายการไหนก็ได้อันนั้นไม่ถูกต้องเธอจะทำรายการเธอจะสร้างรายการของตนเองขึ้นมาแต่ละรายการเธอก็ต้องไปทดสอบหน้ากล้องไปทดลองว่ามันเหมาะกับบทบาทของเธอด้วยหรือเปล่าเธอบอกว่านี่คือชีวิตของเธอที่ต้องออดิชั่นตลอดชีวิตจริงๆแม้ว่าชื่อของเธอเนี่ยจะฮอตฮิตติดลมบนแล้วก็ตาม
ครับ แต่เธอทำการบ้านมากครับ
ค่ะ
เธอเล่าเลยว่าก่อนจะสัมภาษณ์ใครเนี่ยต้องไปอ่านอย่างละเอียดเตรียมตัวแล้วเตรียมตัวเองเธอใช้คำว่าอะไรรู้ไหมเวลามีใครมาแนะนำถามนะพิธีกรรุ่นใหม่ๆมาถามว่ามีคำแนะนำอะไรไม่ที่จะเป็นพิธีกรบอกฉันมี คำแนะนำอยู่3ข้อเท่านั้นเอง
ค่ะ
prepare prepare and prepare <laughs> คือเตรียมตัวเตรียมตัวและเตรียมตัวทำการบ้านทุกอย่างและผมก็คิดว่าเธอเนี่ยไต่เต้ามาจริงๆนะ
อืม ค่ะ
เธอไม่ได้ชนะหรือไม่ได้มีความโด่งดังเพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงหรือว่าเธอตื้อหรือว่าเธอใช้ความเป็นผู้หญิง women's touch จะไป ได้โอกาสอย่างนี้เธอฝีมือจริงๆแล้วเธอก็พยายามติดต่อขอสัมภาษณ์คนที่ปกติจะไม่ยอมให้ใครสัมภาษณ์จนกระทั่งได้สัมภาษณ์คนที่ในวงการต่างๆนานาเนี่ยโอ้โหเฮ้ย
ค่ะ
Barbara Walters ได้มายังไงอะ คนที่ดังที่สุดคนหนึ่งในสมัยนั้นวอลเตอร์ครองไคต์วอลเตอร์ครองไคต์เนี่ยเป็นพิธีกรดังของ CBS
ค่ะ
เวลามีงานใหญ่ๆระดับชาติเนี่ยวอลเตอร์ครองไคต์ต้องไปทำข่าว มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เป็นงาน National Convention ของพรรคเดโมแครตคือก่อนเลือกตั้งเนี่ยแต่ละพรรคก็จะมีการประชุมใหญ่
ค่ะ
ฉะนั้นการประชุมใหญ่เนี่ยพิธีกรหลักของแต่ละช่องต้องไปปักหลักที่นั่นเลยวอลเตอร์ครองไคต์ไปปักหลัก Barbara Walters ไป Barbara Walters ไปในนาม ABC วอลเตอร์ครองไคต์ไปในนาม CBS แล้วก็ตั้งคำถามแข่งกัน เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ย Barbara Walters ได้เป็นพิธีกรเวลาดีเบตระดับประธานาธิบดีเลยนะ เวลาแข่งขันเนี่ย แต่วันนั้นเนี่ยเป็นการแข่งในช่วงต้น ๆ ระหว่าง Barbara Walters ก็เป็นเด็กใหม่วอลเตอร์ครองไคต์อาวุโสกว่าเยอะ
ค่ะ
ซักถามอะไรต่างๆ สดกันเสร็จ วอลเตอร์ครองไคต์หันมาถาม คนข้างๆโปรดิวเซอร์เฮ้ยเมื่อกี้อยู่ดู Barbara Walters หรือเปล่าดู เขาถามอะไรที่ฉันไม่ได้ถามบ้างหรือเปล่า
ถึงขั้นต้องแอบกระซิบเลยต้องแอบกระซิบเลย
คือไม่มั่นใจเลยอะวอลเตอร์ครองไคต์ไม่มั่นใจในตัวเองเลยว่าโอ้โหเด็กสาวเด็กใหม่คนนี้มาเนี่ยนะมันคล่องแคล่วและมันทำการบ้านมาดีเหลือเกิน
อืม
และนี่คือเคล็ดลับของความสำเร็จของ
ค่ะ
Barbara Walters เราต้องมาถามพิธีกรหนุ่มเราไหมว่า ความใฝ่ฝันได้ดูตัวอย่างของ Barbara Walters เนี่ยคิดว่า มันเกิดขึ้นได้ไหมในโลกความเป็นจริงว่าอายุ 84 85 แล้วยังทำรายการได้ และสามารถสัมภาษณ์ได้น้ำเสียงยังดีเลยนะ
โอ้น้ำเสียงสวยสดงดงามจริงๆค่ะเหมาะกับหน้าเธอด้วยหน้าเธอก็ยังสวยสดงดงามอายุ84ไม่เชื่อจริงๆ
ไม่เชื่อจริงๆ
ค่ะ
เป็นยังไงรุ่นใหม่ ๆ เลยเนี่ย มอง Barbara Walters ยังไงครับสถาปัตย์และคุณกิติดิษฐ์
ครับก็เชื่อว่า Barbara Walters เนี่ยก็คงจะพิสูจน์ให้เห็นแล้วในวงการทีวีนะครับว่าอายุเนี่ยไม่ใช่อุปสรรค เพราะว่าประสบการณ์เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวหล่อหลอมให้เธอก้าวขึ้นมาในตำแหน่งที่เธออยู่ในปัจจุบันนี้ แล้วก็สามารถเป็นตัวอย่างให้พิธีกรรุ่นหลังๆนะครับได้ก้าวตาม แล้วก็มองถึงแนวทางในอนาคตว่าสิ่งที่พิธีกรข่าวนะครับหรือว่าพิธีกรทางทีวีเนี่ยควรจะทำหรือควรจะเป็นในการที่จะอยู่ในวงการให้ได้นานอย่างที่เธออยู่นะครับควรจะมีแนวทางอย่างไร
อืม
เช่นเดียวกันครับ ถ้าเป็นเมืองไทยแล้วผมมองเลยว่าคุณ Barbara Walters ถ้ามาเมืองไทยเปรียบได้เหมือนคน Suthichai Yoon นั่นเอง
<laughs> ไม่ได้ครับ เพราะว่าเธอที่
เพราะ ครับ
ช่ำชองแล้วก็เจอ คนที่ปกติไม่ให้สัมภาษณ์ใครเนี่ยนะบุกเข้าไปได้ในแดนคิวบาอย่างนี้นะไปลิเบียอย่างนี้นะ
ค่ะ
ที่ยังไม่ได้เจอก็คือผู้นำจีนอย่างเติ้งเสี่ยวผิง ซึ่งก็ไม่ให้ คือสมัยนั้นเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่โด่งดังมากก็คือ Barbara Walters ตามริชาร์ดนิกสัน
ค่ะ
ไปเปิดสัมพันธ์กับจีนเมื่อ 1972 แล้วเธอเนี่ยก็ไปสัมภาษณ์นิกสัน
ค่ะ
แต่ไม่ได้สัมภาษณ์เหมาเจ๋อตุงหรือเติ้งเสี่ยวผิง
เขาไม่ให้จริง
เพราะว่าเขาไม่เคยให้ใครอยู่แล้ว
ๆค่ะ
ถ้าได้เราก็ยิ่งจะยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกนะครับ แต่ว่านี่คือ Barbara Walters ที่ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ตึก ศูนย์บัญชาการข่าวของ ABC ใช่ไหมเขาตั้งชื่อเลยนะ
ABC ค่ะ เขาเปลี่ยนชื่อเลยนะคะ เขาเปลี่ยนชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่ Barbara Walters สำนักงานใหญ่ที่อยู่ในนครนิวยอร์ก
อืม
เขาเปลี่ยนชื่อให้เป็นชื่อตึกว่า Barbara Walters Building เลย
อ๋อครับเพราะว่าเป็นศูนย์ข่าวของ ABC
ค่ะ
แล้ววันนั้นก็มีคำปราศัยจาก Barbara Walters ก็มีคนถามว่า อะไรที่คุณคิดว่าเป็นมรดกที่คุณส่งต่อไปให้คนรุ่นใหม่ในวงการโทรทัศน์สหรัฐ Barbara Walters บอก มรดกฉันเนี่ยไม่ใช่เรื่องว่าฉันสัมภาษณ์ใครได้บ้าง ไม่ใช่ว่าใครยอมมาออกรายการฉันบ้าง หรือฉันได้สกู๊ป exclusive มากมายก่ายกองมรดกที่ฉันให้เนี่ยฉันคิดว่าคือการปูทางให้กับผู้หญิงในวงการต่างๆทั่วประเทศและทั่วโลกว่าผู้หญิงมีสิทธิ์เท่าเทียมกับผู้ชายในการทำหน้าที่ของตัวเองนี่
และเธอก็ทำได้จริงๆ
แล้วเธอก็ทำได้จริงๆส่วนตัวชีวิตส่วนตัวนี่เป็นยังไง
อาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักถ้าหากพูดถึงชีวิตการแต่งงานของเธอ
ครับ
เพราะว่าเธอผ่านการแต่งงานถึง 3 ครั้งด้วยกัน กับผู้ชาย 3 คน แต่งงาน 3 ครั้งนะคะ แล้วก็ประสบความล้มเหลวทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยดิฉันก็มองว่าจะเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงเก่งเกินไป
ใช่ไหม
แนวความคิดอาจจะนำผู้ชายไปเยอะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เรื่องของการแต่งงานเนี่ยมันล้มเหลวลงไป
อือหือ อือหือเธอก็แต่งงาน3 ครั้ง กับผู้ชายแต่งงาน4 ครั้งกับผู้ชาย3 คน
อ๋อ4 ครั้งเลยเหรอคะ
4 ครั้งคือแต่งงานกับผู้ชาย3
อืม
คนเนี่ยแต่คนสุดท้ายเนี่ยแต่ง2 ครั้งคือแต่งแล้วเลิกแล้วกลับมาแต่งกันใหม่และในหนังสือที่เธอเขียนเนี่ยชี้ว่าประวัติตัวเองเนี่ยที่ชื่อ
ค่ะ แต่งอีก
The Audition เนี่ยเธอสารภาพนะแล้วก็ตรงไปตรงมามากที่เธอเขียน เธอเล่าถึงชีวิตตอนเด็กและคุณพ่อซึ่ง มีอาชีพเป็นคนไปจัดการแสดงในไนท์คลับต่างๆ
ค่ะ
แล้วคุณพ่อร่ำรวยยังไงมีความ สุขอย่างไรในการทำงานคล้ายๆกับเป็นการจัดละครใน
ในผับ
ไนท์คลับต่างๆนั้นนะแล้วเธอก็ตามคุณพ่อไป
ค่ะ
ตอนที่เฟื่องคุณพ่อก็ใช้เงินใช้ทองใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยแต่ว่าพอ ขาดทุนเจ๊งก็ย่ำแย่เธอก็มีชีวิตที่ลำบากลำบนเพราะว่าตามพ่อพ่อดีก็ดีพ่อเจ๊งตัวเองก็ลำบากแต่ว่าในชีวิตของตัวเองนั้นเนี่ยมีบางครั้งก็ต้องใช้ความเป็นผู้หญิงใช่ไหมตอนที่เข้าไปสมัครที่
ค่ะ
NBC อ่ะ
ตอนแรกเลยนะคะที่เธอเข้าไปสมัครเพื่อที่จะไปแข่งขันเขาเรียกว่าไปแข่งขันในการที่จะเป็นนักเขียนเป็นเบื้องหลังให้กับ
อืม อืม
NBC ตอนแรกเลยที่จะเข้าสู่วงการของสื่อสารมวลชนเนี่ยแหละ
อืม อืม
เธอเข้าไปปุ๊บแล้วนายจ้างของเธอก็มองไปที่ขาของเธอบอกว่า เธอเป็นคนที่มีขาสวยนะเธอก็เลยบอกว่าเธอก็ใช้ร่างกายของเธอใช้ความเป็นผู้หญิงของเธอเนี่ยแหละ
เออ
เข้ามาทำงาน
แต่ถ้าเป็นฝรั่งปกติ
ให้ได้อันนี้เธอก็เปิดเผยเลยว่าเธอทำจริงๆ
เหรอแต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งปกติถ้ามีผู้ชายมาคอมเมนต์เรื่องขาสวยนี่ถือว่าเป็น sexual harassment นะ สมัยโน้นโดยเฉพาะแต่เธอก็คงรู้แล้วว่า
มันก็เป็นทางในการที่เธอจะสามารถเดินไปข้างหน้าได้แล้วเธอก็ยอมรับตรงๆว่าเธอก็ใช้ความเป็นผู้หญิงของเธอนั่นแหละในการเอาชนะคู่แข่งคนอื่นๆแล้วก็เข้ามาเป็นนักเขียนประจำรายการของ NBC ได้อันนี้เธอก็ยอมรับค่ะ
และในหนังสือเนี่ยเธอก็เปิดเผยซึ่งก็ทำให้คนช็อกพอสมควรว่าเธอก็เคยมีความสัมพันธ์นอกสมรสกับนักการเมืองเป็นวุฒิสมาชิกระบุชื่อเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็เล่าด้วยว่าเนี่ย
ค่ะ
คบหาวุฒิสมาชิกคนนี้มีความสัมพันธ์กันเป็นพิเศษแล้วก็อยู่กันคบหากันอยู่หลายปีจนกระทั่งตัดสินใจวันหนึ่งว่าเลิกกันดีกว่ามิฉะนั้นจะกระทบอาชีพของทางเขาซึ่งเป็นนักการเมืองและตัวเธอเองซึ่งเป็นพิธีกรชื่อดัง
ค่ะ ค่ะ
และเธอก็ยอมรับ
ยอมรับ
ว่าเธอมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องรวมไปถึงว่ายอมรับว่าเคยไปเดทออกไปกินข้าวเป็นแฟนกันเนี่ยกับอลันกรีนสแปน อดีตประธาน แบงก์ชาติของสหรัฐด้วยและในหนังสือเนี่ยเธอจะเขียนอย่างเปิดใจมากมายจนคนก็ประทับใจนะว่า Barbara Walters นี่ทั้ง
จริงใจ
หน้าฉากหลังฉากเวลาเธอตั้งคำถามคนอื่นเธอก็ถามตรงไปตรงมาและชีวิตตัวเองเธอก็ตอบตรงไปตรงมาเช่นเดียวกัน ฉะนั้นก็คงจะเป็นหนึ่งเดียวจริงๆในวงการนี้เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยพิธีกรผู้หญิงของสหรัฐที่ดังๆเนี่ยอายุก็
ค่ะ
40-50 ที่ดังอยู่ขณะนี้หลายคนนะครับแต่ว่าผมก็ไม่เชื่อว่าจะมีใคร
ค่ะ
จะทำหน้าที่พิธีกรถึง 60 70 80 อย่าง Barbara Walters อาจจะเป็นคนสุดท้ายที่จะอยู่ยาวนานและรักษาชื่อเสียงและ ความโดดเด่นได้ถึงนาที ที่ ทุกคนบอกว่านี่มันได้เวลาแล้วนี่แต่ไม่มีใครเคยบอกนะว่า Barbara Walters แก่แล้วอยู่หน้าจอน่าเบื่อมากเลยพูดแล้วก็ไม่รู้เรื่องไม่มีเลย
ค่ะ
ฉะนั้นนี่คือ นิทานเรื่องราวของ พิธีกรดังที่สุดในโลกของสหรัฐณนาทีนี้และคุณพัฒน์ก็คงจะกำลังพยายามที่จะ เจริญรอยตาม อีกกี่ปีนะ85เนี่ย
ตอนนี้ 25 ค่ะ
ครับ
อีก 60 ปีค่ะหวังว่าดิฉันจะยังสามารถโลดแล่นอยู่ในวงการสื่อสารมวลชนได้อีก 60 ปีต่อไปจากนี้เอาชนะวอเตอร์เลยนะคะถ้าหากว่า
ถึงตอนนั้นจะมาสัมภาษณ์ใหม่ครับ
ค่ะ
Promised you that if I had anything to announce about my future plans, you would hear it first here. So here it goes.